สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แป้งนะคะทรัพย์สิมาพยัคฆ์หาญจากโรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรค่ะ ตอนนี้นะคะแป้งอยู่ที่โรงพยาบาลทันตกรรมกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ เพื่อนๆสงสัยใช่ไหมคะว่าแป้งมาทำอะไรที่นี่ แป้งได้ยินมาว่ามวลัยลักษณ์เนี่ยเขามีหลักสูตรทันตแพทย์นานาชาติค่ะ ซึ่งแป้งเนี่ยสนใจด้านทันตแพทย์มากๆเลยนะคะ อืมว่าแต่ทันตวลัยลักษณ์เกี่ยวข้องอะไรกับที่นี่ แล้วที่นี่เกี่ยวข้องอะไรกับมวลัยลักษณ์ทุกคนเริ่มงงกันแล้วใช่ไหมคะ แป้งก็งงค่ะ งั้นเราต้องไปถามผู้รู้กันนะคะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับครับผม
ค่ะแป้งนะคะจากโรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรค่ะ
ครับ
พอดีว่าแป้งอยากรู้มากเลยค่ะว่าหลักสูตรทันตะมวลัยลักษณ์เนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับที่นี่เหรอคะ
อ๋อพอดีทางวิทยาลัยทันตแพทยศาสตร์นานาชาติวลัยลักษณ์ของเรานะครับได้มีการทำ เอ็ม โอ ยู กับ ทางเอ่อ บี ไอ ดี เอช นะครับคือที่นี่นะครับเรามีการส่งนักศึกษาระดับหลังปริญญาเพื่อมาปฏิบัติการคลินิกที่นี่นะครับเพื่อจะให้นักศึกษามีการเสริมสร้างประสบการณ์ที่นอกเหนือจากที่มีการเรียนการสอนภายในวิทยาลัยเราครับ
ค่ะแล้วในหลักสูตรนี้อะค่ะเราจะมีการเรียนการสอนยังไงบ้างล่ะคะในแต่ละชั้นปี
อ๋อถ้าถ้าจะให้อธิบายถึงหลักสูตรระดับปตรีนะครับก็จะมีการเรียนหก หกปีด้วยกันนะครับ ก็ในปีที่หนึ่งกับปีที่สองเนี่ยก็จะเป็นการเรียนการสอนที่ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งปีหนึ่งเนี่ยน้องแป้งก็จะได้เรียนวิชาเกี่ยวกับวิชาศึกษาทั่วไปพอขึ้นปีที่สองเนี่ยครับก็จะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับการวางพื้นฐานทางการแพทย์นะครับทีนี้พอจบปีสองปุ๊บเราก็จะย้ายมาที่ กรุงเทพนะครับในปีสามถึงปีหกนะครับโดยปีสามเนี่ยเราก็จะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับวิชาทางทันตกรรมนะครับเพื่อเป็นการ เตรียมพร้อมของเรานะครับพอขึ้นปีสี่เนี่ยเราก็จะมีการลงไปปฏิบัติการทางทันตกรรมนะครับเพื่อที่จะให้เรามีความคุ้นชินแล้วก็สามารถที่จะไปรักษาคนไข้ได้พอขึ้นปีห้าปีหกเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะไปทำในคนไข้จริงๆครับ
ค่ะแล้ววันนี้เนี่ยแป้งจะได้มีโอกาสพาเพื่อนๆนะคะไปชมพี่ๆได้เรียนในห้องไหมคะ
โอ้แน่นอนเลยครับพอดีวันนี้เนี่ยมีพี่ๆจากหลักสูตรวิชาศัลยศาสตร์นะครับมาลงปฏิบัติการคลินิกที่นี่ด้วยก็จะพาแป้งกับเพื่อนๆไปไปดูด้วยกันนะครับไป
ตื่นเต้นมากไปแล้วค่ะ
ครับผมไป ห้องแรกเดี๋ยวที่ผมจะพาแป้งไปดูนะครับ ก็พี่ๆศัลยกรรมเขากำลังฝึกปฏิบัติการเย็บแผลในช่องปากนะครับนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาทำอะไรกันบ้างเนาะ เออแป้งเห็นไหมตอนนี้พี่ๆเขากำลังฝึกหัดเย็บแผลในช่องปากอยู่นะครับ โดยใช้เอ่อเนี่ยครับทำในปฏิบัติการทางคลินิกก่อนเนาะ
อันที่พี่เขาเย็บอยู่นี่คือเป็นอะไรเหรอคะ
อ๋อเหมือนกับหนังคนจริงๆเลยไหม
<laughs> เหมือน
<laughs> มันทำมาจากซิลิโคนนะครับ จะได้มีความยืดหยุ่นอะไรเหมือนกับเวลาเราทำในคนไข้จริงๆเลยอะครับ อืมอีกอย่างหนึ่งนะแป้งสังเกตอะไรไหม เห็นพี่ๆเนี่ยเขาหน้าตาอาจจะไม่คล้ายคนไทยมากเลยเนาะเออเพราะว่าเขาเป็นคนต่างชาติกันนะครับ อย่างหลักสูตรนี้เนี่ยเออเราก็มีนักศึกษาจากต่างต่างชาติที่สนใจมาลงเรียนในหลักสูตรเราประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ ก็จะมีจากพี่ๆจากฟิลิปปินส์จากอินเดียจากพม่านะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยอาจารย์ของเราเนี่ยก็จะมีบางส่วนเนี่ยเป็นอาจารย์จากต่างชาติด้วยอย่างทั้งสองท่านเนี่ยก็มาจากเนปาลนะครับ อืม อืม น่าสนใจไหม
น่าสนใจ
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูพี่ๆลงปฏิบัติการทางคลินิกกันดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับอาจารย์สวัสดีครับ เออแป้งเมื่อกี้เราดูพี่ๆก็ทำปฏิบัติการ เย็บ เอ่อแผลในช่องปากใช่ไหมครับ ตอนนี้เรามาดูของจริงบ้างนะครับ ตอนนี้พี่ๆเขากำลังเตรียมการผ่าตัดฟันคุดคนไข้อยู่นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เราเอ่อใส่เฟซชิลด์ด้วยเนาะ เพราะว่าเราต้องการให้มีการปลอดเชื้อนะครับ เพื่อจะให้ไม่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 ให้มีการติดเชื้อในคนไข้นะครับ กลัวไหมเนี่ย
ไม่เคยค่ะ
โอเค เออ
แล้วแป้งได้ยินมาเหมือนว่าหลายๆที่อะค่ะเราจะต้องเก็บเคสเพื่อที่จะให้ครบตามสภาวิชาชีพใช่ไหมคะ
เออใช่ครับ
ที่นี่เราก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะก็ตลอด หก ปีเนี่ยเราก็หลักสูตรของเราก็เป็นหลักสูตร หก ปีนะครับแล้วก็ได้รับการรับรองจากทันตแพทยสภาเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยการศึกษาจะจบหลักสูตรได้เนี่ยจะต้องมีการเก็บเคสให้ตามกำหนดด้วยนะครับ ซึ่งเราก็เห็นเราเห็นปัญหาตรงนี้เนาะว่านักศึกษาอาจจะต้องไปนั่งหาคนไข้เอง แต่ของเราเนี่ยเราก็มีการเตรียมความพร้อมให้นักศึกษาด้วย อย่างพอแป้งเรียนขึ้นปี ห้า ปี หก ที่มาเจอคนไข้เนี่ยเราก็จะมีคนไข้ให้เรียกเอ่อเตรียมคนไข้ไว้ให้นักศึกษา โดยนักศึกษาไม่ต้องไปหาเองเลยเนาะ
อ๋อ
สะดวกดี
ได้เห็นเขามาทำฟันจริงๆแบบใกล้ชิดมากตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เป็นไงบ้างแป้งวันนี้ได้มาได้มาเห็นพี่ๆทำปฏิบัติการทางคลินิกจริงๆในคนไข้
ตื่นเต้นมากว่ายังไม่เคยแบบเข้ามาดูอะไรอย่างนี้จริงๆเลย
เออดีจังแล้วทำให้อยากเรียนขึ้นไหม
ใช่ อยากเรียนขึ้นค่ะ
โอเคครับแล้วก็โดยทั่วไปบรรยากาศเป็นยังไงบ้างอะครับ
ก็เหมือนที่นี่เขาจัดเตรียมมาให้แบบดีมากๆเลยค่ะเขาเตรียมพร้อมไว้อย่างดีค่ะอยากจะแอบบอกเพื่อนว่าที่เนี่ยค่ะอาจารย์กับนักเรียนเขาค่อนข้างที่จะเป็นกันเองมากค่ะถ้า
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ถ้ามีโอกาสได้เข้ามาลองเรียนนะคะน่าจะชิลมากๆเลยค่ะ
โอ
และตอนนี้เพื่อนๆก็คงจะรู้จากหลักสูตรทันตแพทยศาสตร์นานาชาติที่มวลัยลักษณ์แล้วใช่ไหมคะแป้งเชื่อว่าทุกคนน่ะสนใจหลักสูตรนี้ไม่น้อยกว่าแป้งแล้วแต่ว่าถ้าใครอยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่นี่เลยค่ะเดี๋ยวแป้งจะขึ้นชื่อไว้ให้นะถ้าใครอยากสมัครก็สามารถสมัครได้ที่ entry dot w u dot a c dot t h เลยค่ะสำหรับวันนี้แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย